สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 10 พฤศจิกายน 2557 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,140.80 มีการย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,131.85 และขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,178.59 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,176.25 บวกขึ้นมาถึง 35.35 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำทะยานขึ้นหลังจากกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร เพิ่มขึ้นเพียง 214,000 ตำแหน่ง ในเดือนตุลาคม ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์ไว้ที่จะเพิ่มขึ้นถึงระดับ 231,000 ตำแหน่ง ขณะที่อัตราการว่างงานลดลงแตะระดับ 5.8% แต่อย่างไรแล้วก็ดีตัวเลขดังกล่าวกดดันให้ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐดิ่งลง โดยผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 2 ปีร่วงลงแตะระดับ 0.503% จากระดับสูงสุดในรอบ 1 เดือน ทำให้สกุลเงินดอลลาร์อ่อนลงและเป็นปัจจัยส่งผลให้ราคาทองคำทะยานขึ้น ปฏิกิริยาแรงซื้อที่เข้ามาในตลาดทองคำอย่างมากมายเมื่อวันศุกร์ส่งผลให้นักลงทุนเพิ่มความระมัดระวังในการขายทองคำออกมาและการทำสถานะช็อตในตลาดฟิวเจอร์ ประกอบกับราคายังได้รับแรงหนุนหลังจากนักลงทุนมองหาเหตุผลที่จะเข้าซื้อทองคำรอบใหม่ ทางนี้ทองคำมีการพุ่งขึ้นถึง 3.1% ซึ่งถือเป็นการพุ่งขึ้นครั้งใหญ่ในรอบที่สุดในรอบเกือบ 6 เดือน และราคาทองคำสามารถพุ่งขึ้นจากระดับต่ำสุดในรอบ 4 ปีครึ่งบริเวณ 1,131.85 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ระหว่างวันได้ ซึ่งระดับดังกล่าวเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนเมษายนของปี 2010 ทั้งนี้ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างยูเครนกับรัสเซีย หลังจากองค์กรความมั่นคงและความร่วมมือยุโรป หรือ OSCE ออกมาแสดงความวิตกกังวลหลังจากสังเกตการมีการเปิดเผยว่ามีการตรวจสอบพบขบวนขนอาวุธหนักและรถถังและรถบรรทุกหลายคันเคลื่อนเข้าสู่เมืองโดเนตสก์และเมืองเมคิฟคา ซึ่งอยู่ใกล้กับทางตะวันออกของยูเครน และเมืองดังกล่าวยังคงเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มแบ่งแยกดินแดนผู้ฝักใฝ่รัสเซีย สรุปการลงทุนณวันก่อนหน้าการซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ขายทองคำออกมา 5.608 ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ 727.151 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShare ถือโลหะเงินเพิ่ม 44.72 ตัน ถือครองโลหะเงินที่ระดับ 1,727.23 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 15.72 บวกขึ้นมา 0.35 ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ 17,573.93 จุด บวกขึ้นมา 19.46 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.2452 บวกขึ้นมา 0.0079 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 87.64 อ่อนตัวลง 0.45 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากจีนเผยยอดส่งออกเกินดุลการค้าพุ่งขึ้นในเดือนตุลาคม สำนักงานศุลกากรของจีนเปิดเผยว่าการส่งออกของจีนพุ่งขึ้นเกินคาดถึง 11.6% ในเดือนตุลาคมเมื่อเทียบเป็นรายปี ขณะที่การนำเข้าก็เพิ่มขึ้น แตะระดับ 4.6% ส่งผลให้จีนมียอดเกินดุลการค้า 4.54 หมื่นล้านดอลลาร์ ทั้งนี้การสำรวจของรอยเตอร์มีการคาดการณ์ว่าการส่งออกของจีนจะเพิ่มเพียง 10.6% ในเดือนตุลาคม ขณะที่การนำเข้าจะเพิ่มขึ้นที่ระดับ 5.5% และมียอดเกินดุลการค้าเพียงระดับ 4.2 หมื่นล้านดอลลาร์เท่านั้น ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมจากความผิดหวังของข้อมูลการจ้างงานในฝั่งสหรัฐ กดดันให้สกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง สกุลเงินดอลลาร์ทรงตัวต่ำกว่าระดับสูงสุดในรอบกว่า 4 ปีในช่วงเช้าในตลาดปริวรรตเงินตราของเอเชียในวันนี้ หลังจากอ่อนค่าลงเล็กน้อยในสัปดาห์ที่ผ่านมา เนื่องจากข้อมูลการจ้างงานนอกภาคการเกษตรออกมาต่ำกว่าที่มีการคาดการณ์ไว้ ปัจจัยดังกล่าวกดดันให้ดัชนีดอลลาร์สหรัฐร่วงลง 0.2% มาอยู่ที่ระดับ 87.513 หลังจากการร่วงลงที่ระดับ 0.4% เมื่อวันศุกร์ ขณะที่การร่วงลงของดอลลาร์จากระดับ 88.190 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนของปี 2010 ยังเป็นปัจจัยหนุนให้ราคาทองคำมีการพุ่งทะยานขึ้น ตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจของสหรัฐยังมีการปรับตัวดีขึ้นกว่ายุโรปและญี่ปุ่น ปัจจัยดังกล่าวสะท้อนให้แนวโน้มนโยบายที่ต่างกันระหว่างธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดและธนาคารกลางยุโรป ECB และธนาคารกลางญี่ปุ่น ยังเป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำในระยะยาว ขณะที่การขยับขึ้นของราคาทองคำยังถูกกดดันจากดัชนีดาวโจนส์ยังปิดทำนิวไฮต่อเนื่อง ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวในกรอบแคบในวันศุกร์โดยถูกกดดันความไม่แน่นอนของหุ้นในกลุ่มรักษาสุขภาพและหุ้นดิสนีย์แม้ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรประจำเดือนตุลาคมบ่งชี้ถึงเศรษฐกิจของสหรัฐมีการฟื้นตัวขึ้นบ้าง ท่ามกลางการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกที่ยังคงซบเซา แต่อย่างไรแล้วก็ดีดัชนีดาวโจนส์และดัชนี S&P 500 สามารถปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์และมีการปรับตัวขึ้นเป็นสัปดาห์ที่ 3 ติดต่อกัน ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์บวกขึ้นมา 19.46 จุด หรือว่า 0.11% S&P 500 ปรับตัวบวกขึ้นมา 0.71 จุด หรือว่า 0.03% NASDAQ ปรับตัวลดลง 5.94 จุด หรือว่า 0.13% หากพิจารณาเป็นรายสัปดาห์ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์พุ่งขึ้น 1.1% S&P 500 บวก 0.7% และ NASDAQ ลดลงเล็กน้อย 0.04% สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,167 1,155 และ 1,137 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,182 1,195 และ 1,210 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นรุนแรงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ทำให้ระยะสั้นโมเมนตัมแนวโน้มในทิศทางราคาทองคำกลับมาเป็นบวกอีกครั้ง โดยแนะนำกลยุทธ์การลงทุนเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวลงและขายทำกำไรเมื่อราคามีการดีดตัวกลับ โดยประเมินกรอบราคาด้านบนไว้ที่บริเวณ 1,182 ถึง 1,195 ขณะที่กรอบด้านล่างประเมินไว้ในโซนระดับ 1,167 และ 1,155 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ